กราบเรียนพระเดชพระคุณ พระพรหมโมรี แม่กองบาลีสนามหลวง ที่เคารพอย่างยิ่ง เกล้าพระพรหมวชิระธีราจารย์ รองแม่กองบาลีสนามหลวง ขอโอกาส ประกาศรายชื่อผู้สอบ ประโยค บาลีชั้นประโยค ปท9 49 สมณเณรอนุวัฒน์จันทนะ วัดบางพลีใหญ่ในสำนักเรียนคณะจังหวัดสมุทรปราการ 50 สมณเณรพานุวัฒน์สุทธิประภา วัดบางพลีใหญ่ในสำนักเรียนคณะจังหวัดสมุทรปราการ 51 สมณเณรกฤษดาบุญเต็ม วัดบางพลีใหญ่ในสำนักเรียนคณะจังหวัดสมุทรปราการ 52 สมณเณรธนากร มุกภักดี วัดบางพลีใหญ่ในสำนักเรียนคณะจังหวัดสมุทรปราการ 53 สมณเณรเทียนชัยพลเยี่ยม วัดบางพลีใหญ่ในสำนักเรียนคณะจังหวัดสมุทรปราการ
ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณ พระพรหมโมลีแม่กองบาลีสนามหลวงด้วยความเคารพ พระมหาเถรานุเถระทุกๆรูป นะครับกรรมการผู้ตรวจข้อสอบบาลีสนามหลวงทุกๆรูปทุกๆท่านนะครับ กับผมพระมหาทรงวิทย์วริธิถายีเปรียญธรรม9ประโยคสำนักเรียนวัดบางพลีใหญ่ในพระรามหลวง ผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ สำนักศาสนศึกษาวัดบางพลีใหญ่ในพระรามหลวงครับ
ครับกับผมพระมหาทรงชัยวิชยเพลี เปรียญธรรม9ประโยคอาจารย์ใหญ่สำนักศาสนศึกษาวัดบางพลีใหญ่ในพระรามหลวง
ครับวันนี้ก็ถือว่าเราท่านทั้งหลายได้ฟังประกาศผลสอบบาลีสนามหลวงประจำปีการศึกษา 2568 เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีถวายมุทิตาจิตกับ ลูกๆทุกท่านที่ได้สอบผ่านในปีนี้ด้วยนะครับแล้วก็ถวายกำลังใจให้กับลูกๆพระลูกเณรหรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์ที่ ได้ ไม่สอบไม่ผ่านในปีนี้นะครับก็ขอถวายกำลังใจให้ได้สู้ต่อไปนะครับสักวันหนึ่งจะเป็นวันของเราครับ สำหรับ สำนักศาสนศึกษาวัดบางพลีใหญ่ในพระรามหลวงในปีนี้ก็เป็นที่น่ายินดี และก็ชื่นชมนะครับสำหรับน้องๆ ลูกเณรนะที่ได้สอบผ่าน เรียนธรรมชั้นประโยคปท7 8 9นะครับโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะชั้นปริญญาเอกเนาะ
ครับ
ปริญญาเอกที่ทางสำนักศาสนศึกษาวัดบางพลีใหญ่ในพระรามหลวงโดยการอุปถัมภ์ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสมุทรวัชราจารย์ เจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการและเจ้าสำนักศาสนศึกษาวัดบางพลีใหญ่ในพระรามหลวงรวมไปถึงคณะครูบาอาจารย์ที่ ได้ ทุ่มเทเสียสละ กำลังกายกำลังใจสติปัญญาต่างๆในการถ่ายทอดวิชาความรู้ ให้กับลูกเณรลูกพระ ที่ได้ทำการศึกษาอยู่ก็ถือว่าเป็น
ความสำเร็จ
ความสำเร็จ
ของสำนักเรียนด้วยแล้วก็ปีนี้เรียนธรรม9ประโยค ทางสำนักเรียนได้ส่งสอบทั้งหมด6รูป แล้วก็สอบผ่านทั้งหมด5รูป
เป็นเหรียญเบญจาพอดีนะฮะ
เป็นเหรียญเบญจาใช่ไหม
เบญจา5นะฮะ
เป็นนาคหลวงทั้งหมดครับ
น่าจะเป็นปีประวัติศาสตร์ที่สำนักเรียนบางพลีเปิดขึ้นมา ตั้งแต่ปี 2556 จนขณะนี้นี่ <coughs> เป็นปีที่สอบนาคหลวงได้มากที่สุด เป็นปีแรกนะครับ
ครับ
ทั้งหมด5รูป ด้วยกัน
ก็รูปที่สอบไม่ผ่านไม่เป็นไรนะเอาใหม่ปีหน้ายังว่ากันได้อยู่
ไม่เป็นไรยังได้เจอพระอาจารย์อีก
สามเณรอภิวัฒน์รัตนวงศ์ไม่เป็นไร
ถวายกำลังใจ
แล้วก็ประโยคปท8สอบผ่าน3รูป
ครับ
นะครับไม่ผ่าน1รูป ประโยคปท7ก็ผ่านทั้งหมด 4รูป
4 ไม่ผ่านรูป
ไม่ผ่าน1รูป
ครับ
ก็รวมแล้วทั้งหมดปริญญาเอกตอนนี้7 8 9ถ้ารวมประโยคปท7 4รูปประโยคปท8 3รูปประโยคปท9 5รูป รวมเท่าไหร่ฮะ
โอ้ยังนับไม่ได้เลยครับตอนนี้เท่าไหร่
14รูป
14 ลูกโอ้เป็นปริญญาเอกที่สอบได้มากที่สุด
14 รูป
ในปีนี้เลยเนาะ
ครับ
ตั้งแต่ที่ทำมานะครับ
ก็
ก็ ขอมอบเป็นของขวัญให้กับ ทุกรูปนะที่มีความขยันหมั่นเพียร แล้วก็เป็นของขวัญ ให้กับ ครูบาอาจารย์คณะญาติโยมสาธุชนที่ได้ถวายความอุปถัมภ์และโดยเฉพาะที่สุดและสูงสุดก็คือถวาย
อาจารย์
แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสมุทรวัชราจารย์ ที่ท่านได้ ถวายความอุปถัมภ์ในทุกๆด้าน เลยทำให้ นักเรียนแล้วก็ครูบาอาจารย์ได้ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่ที่สุดจนเป็นผลสำเร็จในวันนี้ครับ
ครับก็ขอขอบพระคุณแล้วก็ถวายกำลังใจทุกรูปอีกครั้งหนึ่ง
อาจารย์
นะครับแล้วก็เจริญพรขอบคุณญาติโยมด้วยที่ร่วมกันสนับสนุนการศึกษาของคณะสงฆ์
แล้วก็ขอบคุณช่องธรรมนำโลกด้วยที่เสนอข่าวดีๆอย่างนี้ของคณะสงฆ์โดยเฉพาะด้านการศึกษาของคณะสงฆ์ให้ได้เป็นที่
ครับ
รู้จัก สมดังช่องธรรมนำโลก ที่คนทั้งโลกจะได้เห็น ความ
เป็นไปความเป็น
เป็นหมายความเป็นไปและความสำเร็จในครั้งนี้ร่วมอนุโมทนาด้วยกันนะครับ
ของศาสนาด้วย ครับสาธุครับ